มาต่อกันที่จักรยานทางไกลตูเดอฟรองซ์ สองพันสิบเอ็ด ครับ เมื่อวานนี้เป็น stage ที่ สิบแปด ปรากฏว่าตำแหน่งผู้ชนะตกเป็นของแอนดี้ชเล็กครับ รองแชมป์เก่า สอง สมัยซ้อน แล้วก็ทำให้ชเล็กผู้น้องครับไล่จี้ผู้นำเวลารวมเหลือเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองครับ การแข่งขันจักรยานทางไกลรายการตูเดอฟรองซ์ สองพันสิบเอ็ด ครับที่ประเทศฝรั่งเศสเป็น stage ที่ สิบแปด เมื่อวานนี้ครับ เส้นทางจากปิเนโรโล เมืองชนบทของอิตาลีถึงกาเบริเยแซเซอร์วาริเยระยะทาง สองร้อยจุดห้า กิโลเมตร บนเทือกเขาแอลป์ครับ ปรากฏว่าแอนดี้ชเล็กน้องเหล็กชาวลักเซมเบิร์กของทีมลีโอพาร์เทรกก็เข้าเส้นชัยเป็นคันแรกครับ หก ชั่วโมง เจ็ด นาทีกับอีก ห้าสิบหก วินาที ทิ้งพี่ชายแฟรงค์สเล็กถึง สอง นาที เจ็ด วินาทีครับ จากชัยชนะของแอนดี้ชเล็กครับก็ทำให้ตัวเขานั้นตอนนี้ทำเวลารวมขึ้นมาเป็นอันดับที่สองครับตามหลังผู้นำเวลารวมอย่างโทมัสวอลแลร์นักปั่นเจ้าถิ่นฝรั่งเศสของทีมยุโรปคาเพียงแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้นครับขณะที่อัลเบโต กอนตาดอร์แชมป์เก่าชาวสเปนของทีมซักโซแบงครับโอกาสคว้าแชมป์สมัยที่ สี่ ของตัวเองก็ริบหรี่ลงไปครับหลังจากที่กอนตาดอร์ตอนนี้เวลารวมห่างวอลแลร์ผู้นำอยู่ สี่ นาที สี่สิบสี่ วินาที โดยเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ สาม stage เท่านั้นครับสำหรับ stage ที่ สิบเก้า ในวันนี้ครับก็เป็นระยะสุดท้ายของการขับเคี่ยวบนเทือกเขาแอลป์เส้นทางจากโมดานวันเซจูถึงแอฟเดอฮูสครับระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า กิโลเมตรครับ